ด่าน1ความยากในการเอาตัวรอดระดับ1ปลอดภัย มั่นคง Entity ต่ำสุด ด่าน1นั้นเป็นด่านที่2ของ The Backroom และเป็นด่านแรกที่อยู่อาศัยได้ คำอธิบาย ด่านหนึ่งนั้นมีลักษณะเป็นคลังสินค้าขนาดใหญ่ ที่มีกำแพงและพื้นเป็นคอนกรีตที่สามารถมองเห็นเส้นเหล็กได้ และมีหมอกที่ระดับพื้นหาที่มาไม่ได้ หมอกมักจะรวมตัวกันและควบแน่นกลายเป็นแอ่งน้ำแบบพื้นในที่ที่ไม่แน่นอน ต่างจากด่านศูนย์ ในด่านนี้นั้นมีทั้งน้ำและไฟฟ้า จึงทำให้ผู้รอดชีวิตสามารถตั้งถิ่นฐานได้ และว่าต้องปฏิบัติตามข้อควรระวังในด่านนี้มีทั้งพื้นที่เปิดกว้าง มีบันได ลิฟต์ ห้องแยก ห้องแยกเดี่ยว และโถงทางเดิน มีกล่องพัสดุที่โผล่มาและหายไปแบบสุ่มๆในด่านนี้ ซึ่งมักจะมีของที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตอยู่ในกล่อง เช่น อาหาร น้ำอัลมอนด์ แบตเตอรี่ ผ้าใบกันน้ำ อาวุธต่างๆ เสื้อผ้า และเวชภัณฑ์ และอาจจะน่าจะมีของไร้สาระเช่น ชิ้นส่วนรถของสีเทียน เข็มฉีดยาที่ใช้แล้ว กระดาษที่ถูกไฟไหม้บางส่วน หนูที่ยังไม่ตาย เหนูที่ถูกฉีดสารบางอย่าง และขยับไม่ได้ เชื้อกองเท้า เศษเงิน เส้นผมมนุษย์ ควรเปิดกล่องด้วยความระมัดระวัง แต่ของข้างในก็มีด่ามาก เฮ้ย ไม่ใช่สิ มันค่ามากนี่หว่า นอกจากนี้ก็ยังมีภาพวาดและการขีดเขียนที่หามาไม่ได้อยู่บนพื้นและกำแพง ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือหายไป หากไม่มีคนมองมันโดยตรง หรือตอนที่มีแสงน้อย หลอดไฟที่ติดอยู่ในด่านหนึ่งนั้น ชอบมีการกระพริบและดับในเวลาที่ไม่แน่นอน และเมื่อมันเกิดขึ้น วัสดุต่างๆก็มีแนวโน้มที่จะหายไปอย่างอธิบายไม่ได้และอาจจะมี Entity ปรากฏตัว แนะนำว่าควรจะพกของที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง และถือของที่ต้องการเก็บเอาไว้ในมือตอนนอนเท้าไม่อยากให้มันหาย Entity ที่อยู่ในด่านหนึ่งนั้นได้แก่ เฟลลิงตัวเต็มวัย และฮาว ที่มีโอกาสน้อยที่จะเจอ Skin Stealer Entity พวกนี้มักออกล่าเป็นกลุ่ม นักเลี่ยงแสงไฟ และคนที่อยู่เป็นกลุ่มใหม่ๆ ไม่ใช่ คนที่อยู่เป็นกลุ่มใหญ่ ด่านหนึ่งนั้นสามารถพาไปยังเดอะฮัมได้ ห้องนิรภัยของผู้แลกเปลี่ยน ห้องนิรภัยของผู้แลกเปลี่ยนรู้จักกันในนามห้องเก็บของ เป็นโถงทางเดินที่พบได้ในด่านหนึ่ง ห้องนิรภัยของผู้แลกเปลี่ยนเป็นโถงทางเดินยาวของห้องเก็บของที่มีประตูโรงรถอยู่ด้านใน แต่ละห้องเต็มไปด้วยของต่างๆ ก็ที่ BNTG จะเปลี่ยนให้เป็นห้องเก็บของ และรู้จักกันในนาม ห้องนิรภัยของผู้แลกเปลี่ยน ที่ถูกสร้างโดย BNTG เอาไว้สำหรับเก็บของให้นักเดินทางใน The Backroom ประตูแต่ละบานนั้นมีชื่อของข้างในอยู่ เช่น อาหาร อาวุธ เป็นต้น และห้องนี้ยังมีคุณสมบัติประหลาดที่ของต่างๆจะหายไปและกลับมาอีกครั้งในห้องอื่นๆแบบสุ่ม ทั้งของเก่าและใหม่ หรือแม้แต่ของที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน สิ่งเดียวที่ไม่เคยถูกเคลื่อนย้ายเลย ถูกใช้เลย ที่ไม่เคยถูกใช้งานเลย ก็คือ
คุณสมบัติประหลาดที่ของต่าง ๆ จะหายไป
Ferrari 250 GT Series จากปี 1952 มีสีฟ้าอ่อน ไม่มีใครรู้ว่าทำไมรถคันนี้ถึงไม่หายไปแบบของอื่นๆ หรือว่าทำไมมีรถคันนี้ แต่ดันเดียวที่อยู่ในห้องนี้ อ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วย รถคันนี้ถูกจัดอยู่ในของประเภทอื่นๆในห้องเก็บของจนกว่าจะมีการศึกษาเพิ่มเติม Entity สามารถปรากฏตัวในนี้ได้ แต่มีโอกาสน้อยกว่าในด่านหนึ่งเป็นอย่างมาก กลุ่มสถานรัฐ โอ้ยไม่ใช่ดิ กลุ่มสถานรัฐช่างทำแผนที่ หรืออัตโตกราฟเมอร์ลิกานิกได้ พยายามโจมตีที่นี่หลายครั้งเพื่อที่จะขโมยของ แต่ก็ไม่เคยสำเร็จ มีกลุ่ม BNTG Trader Vault Crew ประจำอยู่ มีคน 40 คน รวมถึงตัวผู้นำ The Keeper ด้วย มีการป้องกันอย่างแน่นหนา คนในกลุ่มมักจะนำของที่เจอมาเก็บไว้ สมาชิกของ Trader Keep สามารถนำของในนี้ไปใช้ในเรื่องส่วนตัวได้ ในการเข้าไปยังห้องนิรภัยของผู้แลกเปลี่ยนนั้น จำเป็นจะต้องเข้าไปในเมือง
นิรภัยของผู้แลก
เทรดเดอร์คีปก่อน และหาประตูที่มีหน้าต่างและมียามสองคนเฝ้าอยู่ ซึ่งยามทั้งสองคนจะต้องอนุญาตก่อนถึงจะเข้าไปได้ ในการออกก็แค่เดินเข้าประตูที่อยู่ข้างโถงทางเดิน อาณานิคม MEG Juniper Exposure Group ฐาน
ฐานอัลฟ่า เป็นฐานหลัก
อัลฟา เป็นฐานหลักฐานแรกของ MEG คนประมาณครึ่งหนึ่งของกลุ่มอาศัยอยู่ที่นี่ ส่วนใหญ่เป็นนักสำรวจ และมีการแบ่งทรัพยากรร่วมกันกับกลุ่ม BNTG ฐานตั้งอยู่ใกล้กับทางเข้าของด่านหนึ่ง มีการคุ้มกันแน่นหนาเพื่อกันภัยต่างๆ อย่างเช่น Entity เป็นต้น BNTG Trader's Keep Trader's Keep นั้นมีลักษณะคล้ายเมืองขนาดใหญ่ที่ซับซ้อน มีผู้อยู่อาศัยประมาณ 412 คน ค่อนข้างเป็นมิตร มีโครงสร้างพื้นฐานทางสังคม เป็นจุดรวมทรัพยากรหลักสำหรับนักเดินทาง Trader Vault ตั้งอยู่ในห้อง Storage Hall ของด่านหนึ่ง มีการติดต่อและเป็นมิตรกับ MEG ทอม สไนเดอร์ ก่อตั้งโดยทอม ผู้ที่เคยเป็นเชฟก่อนที่จะโนคลิปเข้ามายัง The Backrooms มีอาหารในคลังเยอะ ซึ่ง BNTG จะเอามาเติมให้ทุกๆ 2-3 เดือน ทอมนั้นเป็นคนที่เป็นมิตรและมีทัศนคติดี ร้านอาหารของเขา เขาใช้เป็นที่รวมตัวกับขนาดเล็ก ที่รวมตัวกันขนาดเล็กนะ ทางเข้าและทางออก ทางเข้าสามารถเข้าได้จากด่านศูนย์โดยการโนคลิปด่าน ด่านนี้มีทางเข้าหลายทาง เช่น การเปิดประตูใดๆในด่านอื่นๆ อาจจะพาคุณมาที่ด่านหนึ่ง นอกจากนี้ยังสามารถเข้าได้จากการปีนต้นไม้ในด่าน 11.1 ตอนจบของอีเมลที่ 5 ของด่าน 92 และการทำ Internal ในด่าน 94 วิธีทั้งหมดที่กล่าวมาจะนำกลับมาที่ด่านหนึ่งเสมอ ทางออก คุณสามารถออกจากด่านหนึ่งได้ โดยการเดินสำรวจต่อไปเรื่อยๆ การเดินไปในทางเดินที่ยาวกว่าปกติมักจะพาไปยังด่านสอง รูในกำแพงจะพาคุณไปยังด่าน 19 และการโนคลิปที่ยังเพดาที่ไม่ใช่เวนเอ้ยไปยังเพดาน ต้องขอบคุณภาพทั้งหมดจากช่อง Tanaphat14817 นะครับ ช่องนี้ดีมากเลย เขาบอกไปก่อนนะช่องนี้ดีมาก